สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดกันสั้นๆนะครับ เรื่องข่าวล่าสุดนะครับ อ่า กระดานเทรดนะครับ หรือชิปเมกนะครับ ใช่ปะอ่านออกอ่านเสียงผิดขออภัย ได้ระงับการอ่าเบิกจ่ายถอน เบิกจ่ายที่อ่าถอนที่เป็นเงินสด พูดง่ายว่าเหมือนแบบเราเข้าไปเทรดในตัวของคริปโตเคอเรนซีพวกบิตคอยอย่างเช่นพวกอ่ากระดานเทรดอย่างอื่นๆเนี้ยมันการอ่าพอมันขึ้นปุ๊บมันก็สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้ถูกปะระงับการถอนเป็นเงินบาทนะครับ อยากจะมาเล่าเนาะสั้นๆง่ายๆ สมัยก่อนเฮียเคยโดนเฮียไอตัวของคริปโตเนี่ยเฮียก็มองว่าหลายๆคนเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยก่อนที่เหรียญลูน่าจะมีปัญหาเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่ามันมั่นคงนู่นนี่นั่นโหคนยุคเก่าไม่เข้าใจหรอกนะครับ เมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครเคยเล่นบิตคอยอยู่สมัยนู้นน่ะเฮียไม่ได้เล่นอะไรเยอะหรอกสมัยนั้นน่ะมันจะมีเว็บหนึ่งเว็บหนึ่งว่า MMM M สามตัวนะครับในสมัยนั้นน่ะเคยมีเหมือนกันคล้ายๆอย่างนี้เลยเป็นคล้ายๆแชร์พอหลังๆมามันมันคือแชร์ลูกโซ่ในสมัยนั้นน่ะเฮียลงไปเล่นน่ะคือเหมือนแบบเราลงไปสามสิบเหรียญถูกปะสามสิบเหรียญสมมติเราลงไปสามสิบเหรียญปุ๊บเราไปทำโฆษณาชวนคนมาเล่นชวนคนมาลงทุนใน MMM คล้ายๆกันเลย ลงทุนเสร็จปุ๊บก็สามารถเบิกเบิกจ่ายถอนอีกเท่าหนึ่งของที่เราลงทุนไปมันจะมีตารางเว้ยตารางขึ้นมาว่าได้เท่านี้เท่านี้บาทมันก็จะมีคนที่บอกว่าทำได้ทำได้ในสมัยนั้นนะคนไทยก็ไปเล่นกันเยอะอยู่พอสมควรเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เล่นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแม่งปิดเว็บเว้ยมันจะบอกมันก็แจ้งประมาณนี้เลยละเราไม่ได้ข่าวหาชิปเมกนะแต่ว่าอ่าในการทำเนี่ยในสมัยนั้นน่ะจะมาเล่าประสบการณ์นั้นเฮียน่าจะเสียไปประมาณสักสิบ สิบหรือสามสิบเหรียญประมาณสามสิบเหรียญประมาณพันกว่าบาทอ่ะเออประมาณพันกว่าบาทในสมัยนั้นประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วที่ค่าเงินบาทอยู่ประมาณสามสิบสามบาทสามสิบบาทก็อย่างนี้เลยประกาศออกมาว่าอ่าเว็บไซต์มีปัญหานะครับเสร็จแล้วมันก็หายไปเลยเว้ยคือเข้าไม่ได้เลยคนไทยคนทั่วโลกเข้าไม่ได้เลยมันก็หายไปคนก็มาบอกว่าเออ step เนี้ยหลายๆหลายๆครั้งแต่ก่อนคือมันใช้กะมันใช้บิตคอยเป็นสกุลเงินในการโอนเงินเข้าไปที่นั่นได้ปะเสร็จแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ไม่สามารถมันไม่มีกฎหมายรองรับพอมันไม่มีกฎหมายรองรับไปเอาผิดเขาไม่ได้มันอยู่เมืองนอกเราไปทำอะไรไม่ได้เงินที่เสียไปก็เสียไปแล้วก็จบไปเคสนี้เฮียก็เลยจะมาพูดให้ฟังว่า การที่จะเล่นลงทุนอะไรพวกนี้ที่มีความเสี่ยงสูงมากเช่นที่เขาบอกว่าจะได้อ่าดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้ที่เยอะๆเยอะๆเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะชิ่งแบบนี้ แบบ MMM ที่เฮียเคยทำ มาก่อนแต่เฮียไม่ลงทุนอะไรเยอะหรอกเพราะเฮียคิดว่า เฮียอยากอยากลงทุนน้อยแล้วได้เยอะเว้ยกูก็เลยลงทุนแค่นิดเดียว ถ้าถ้ากูลงทุนไปแค่นี้แล้วกูได้เยอะกูกูได้เยอะตามแผนที่มึงบอกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีของกู กูจะไม่ลงเยอะ ถูกไหมเพราะมันเวอร์มากมันบอกว่าปีหนึ่งเนี่ยจะสร้างมูลค่าทรัพย์สินที่คุณลงไปแค่สิบเหรียญเนี่ย ได้หูเยอะอะตอนนั้นประมาณว่ากูออกรถได้เลยอะในสมัยนั้นด้วยเออเฮียก็ลงไปแค่สิบเหรียญอะพอ แค่นี้เองจบเพราะว่าหนึ่งในกลุ่มในกลุ่มที่เฮียรู้จักเนี่ยเขาสามารถถอนมาได้เว้ย มันก็ตาม step หลายๆหลายๆที่เลยที่มีปัญหากันก็คือว่า ลงทุนปุ๊บถอนมาได้สักพักหนึ่งพอลงทุนกลับไปใหม่แม่งถอนไม่ได้แม่งบอกเว็บเว็บไซต์มีปัญหาปุ๊บมันก็ปิดไปเลยเว้ยแล้วก็หายไปเลย จับล่องหนนะถูกปะเพราะว่าเราแลกเปลี่ยนเป็นบิตคอยน์แล้วโอนให้มันไปแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงถูกปะคล้ายๆกับบิตคอยน์เลยคริปโตเคอเรนซีเฮียเฮียคิดเสมอว่าไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยถ้าณวันหนึ่งเนี่ย เราไม่มีไฟฟ้า เรานะสมมุติว่าดึงปลั๊กออกปุ๊บเนี่ย เงินก็หายไปดิถูกปะ แต่ถ้าเรายังมีเงินมันอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ยหรือทองคำอยู่ในมือเนี่ย ดึงปลั๊กออกเนี่ยกูก็ยังเดินไปถอนที่ธนาคารได้ ความคิดเฮียนะณตอนนี้ที่เฮียไม่ได้ลงไปเล่นในในตัวของคริปโตเคอเรนซีอะไรมากมาย เฮียไปลงเล่นแค่ตัวของ อ่าโทเค็นของสิริฮับที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดเท่านั้นเองแค่ สองพัน บาทที่เอาเงิน ส่วนเงินเย็นไปลงทุนแค่นั้น สองพัน แค่นั้นเว้ยกูไม่ลงทุนอะไรเยอะเลยเพราะว่ากูแค่อ่ะลองดูแล้วกัน ว่า สองพัน อะไรที่มีความเสี่ยงอะไรพูดง่ายๆอะไรที่มันมีผลตอบแทนเยอะๆเนี่ยความเสี่ยงจะสูงมากๆแนะนำให้ทุก คนที่เป็นไรเดอร์หรือ เอฟ ซี ของเฮียเอาเงินเย็นไปใช้เอาเงินเย็นไปเล่นไม่ควรลงทุนเยอะด้วย ทรัพย์สินอ่ะ อย่างอย่างน้อยยังไงที่เงินที่ฝากอยู่ในธนาคารอ่ะอย่างน้อยมันมีกฎหมายไทยรองรับธนาคารยังไงก็ไม่ไม่ได้ไปจากเราหรอก เขาจะล้มเดี๋ยวเขาก็จับมือกันเพื่อไป ตั้งให้เป็นธนาคารใหม่ขึ้นมาเราก็เห็นหลายธนาคารถูกปะตั้งแต่เศรษฐกิจปี สี่สิบ ที่ใครยังเกิดไม่ทัน สมัยนั้นธนาคารล้มก็มีเยอะล้มเสร็จก็มีคนซื้อล้มเสร็จก็มีคนซื้อมีคนกู้กู้กู้เรื่อยๆมีคนจับมือจับมือปุ๊บเปลี่ยนไปอีกชื่อจับมือปุ๊บเปลี่ยนอีกชื่อเงินก็จะไม่ได้หายไปไหนถูกปะมันก็ยังฝากในธนาคาร ไฟดับวันนี้เงินก็ไม่ได้หายไปไหนเซิร์ฟเวอร์พังเงินก็ไม่ได้หายกูก็ยังไม่เบิกถอนที่สาขาได้ คิดให้ดีๆนะครับในการลงทุน การลงทุนเสี่ยงสูงเพราะว่าทุกครั้งทุก คล้ายแบบว่าคริปโตนะครับคริปโตเคอเรนซีก็เหมือน บ่อนการพนันสักสักที่หนึ่งแหละ เรียกคนไปลงทุนเยอะๆ พอลงทุนเสร็จปุ๊บ หลายๆเหรียญก็ดอย ก็ปิดไป เงินก็หาย เข้ากลีบเมฆไป ซึ่งมันไม่มีกฎหมายรองรับ มันเลยเกิดปัญหาที่จะชิ่งแบบนี้ได้ง่ายๆ ลองมีกฎหมายรองรับสิ พอมีกฎหมายรองรับปุ๊บ ชิ่งไป คุณก็โดนฟ้องร้อง ติดคุกกันหัวโต ถูกปะ แต่นี่ไม่มีกฎหมายรองรับ โกงได้สบายๆ ถูกไหม โอเค ฝากไว้ให้คิดนะครับ สวัสดีครับ